วิธีการบอกพี่คชา3อย่างที่ยังไม่รู้ 1. ทำไมพี่ถึงไม่เอาปลาไปให้เจ้าฟอปป้า เพราะว่าถ้าให้แล้วมันจะตอบเงินมาให้ และอย่างหนึ่ง ก็คือ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา กฎข้อที่2มันมีเห็ดอันนั้นเก็บได้พอเราเก็บเห็ดปุ๊บแล้วเราไปหลังบ้านแล้วเดินไปทั่วเราก็จะเจอกับแม่มดคนหนึ่ง แล้วข้อต่อไป ทำไมคุณถึง ถ้าจะไปที่ทานแม็กชีนจะต้อง ไปขอพรไอตัวนี่ไอตัวเยียนี่ก่อนนะ ไหนขอหาขอข้าม ไอตัวเยียนี่แหละเนี่ยไอตัวเนี้ย ไอตัวที่พี่คาชอเขาเนี่ยบอกเลยตอนสุดที่มันแบบ 95% นี่โคตรเยอะเลยแพงกว่าจะซื้อได้พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะคลิกมันได้พอเราคลิกมันแล้วก็จะขึ้นสวรรค์ฮะเดี๋ยวไปสอนวิธีกันฮะ มาสอนวิธี3อย่างกัน มาดูโอเค อันนี้คือตัวเนี้ยฟอปป้าของผมเนี่ยสามารถอัปเกรดเป็นอันนี้ได้ ไอตัวเนี้ยผมอัปเกรดกลายเป็น100แล้วแสดงว่าผมเนี่ยก็สามารถที่จะแบบไปหาที่ทานให้ทุกคนอย่ากดที่ตัวมันแต่ว่าผมจะไปบอกเคล็ดลับที่1ก็คือให้ ซื้อดาบมาเตรียมไว้ก่อน พี่คชายังไม่รู้ว่าเห็ดตรงนั้นน่ะยังมันมีอะไรบางอย่างอยู่แต่ยังไม่รู้ฮะถ้าใครอยากได้ปลามาฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวข้ามไปก่อน มาเอาลืม เฮ้ยติดแล้วนี่ไงเนี่ยเห็นไหมไอปลาตัวเนี้ยมันช่วยได้จริงมาตามผมมาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออยู่ทีวีก่อน โอเคตามผมมา พี่คชา for me ให้มาที่นี่แล้วก็เห็นไหมว่าเราสามารถให้ปลากับมันได้ดูนะ พอเราให้ปลาเห็นไหมมันดรอปเงินมา ดูแล้วก็ให้เงินเราด้วยแค่ไปดูเคล็ดลับที่2เคล็ดลับที่2ก็คือ อันนี้คือไม่ใช่ good ending แต่ว่าเป็นเคล็ดลับเฉยๆก็คือไอเห็ดตัวนี้มันแปลกๆแถมคลิกได้ มันจะมีอยู่3ที่นะทุกคนต้องไปตามหาเถอะไป น้องเก็บไปแล้ว
คุยกับใคร ไอ้เสือคุยกับไอ้เสือ
อ๋อ ใช่ ช่างมัน
ไอ้เสือน่ะไอ้เสือ
ตรงนี้เก็บแล้วเสร็จแล้วก็ไปตรงที่บ่อน้ำไปตรงบ่อน้ำไปตรงบ่อน้ำไปตรงบ่อน้ำ
ไอ้เสือจระเข้ ไอ้เสือจระเข้
เสร็จแล้วไปตรงบ่อน้ำนี่ไงเจอเห็ดแล้ว
โอ้สบายตัวนี้เจ้าพอเธอบอกไปพอเธอว่าอยู่บ้านมันเย็นสับ
พอเจอเห็ด แล้วก็เก็บมัน เสร็จ แล้วก็ตามผมมาเลยนะอ๋อสว่าผมเนี่ยผมขี้เกียจบอกได้ขี้เกียจพูดแล้วแหละเดี๋ยวผมจะเขียนเองนะแล้วก็ให้คนพูดนะโอเค
เย็นฉ่ำไปเลย สบายสบายเย็น มีแต่กองขี้ไก่ไปเลย เย็นฉ่ำมีแต่กองขี้ไก่ไปเลย
อันนี้คือกฎข้อที่2นะผมว่าผมไม่ได้อยากพูดแต่ว่ากฎข้อที่3รอบนี้ผมพูด ถ้าอันนี้มันเต็มแล้วให้ทุกคนอย่ากดคลิกมันแล้วทุกคนก็จะว่ามาอีกที่หนึ่งดูนะ พอเป็นขาวเนี่ย ช่างมันเถอะอันนี้ผมมาแล้วพอเรามาแล้วเราก็จะเจอกับไอ้เจ้า รู้สึกว่าขี้เกียจพูดอยู่แล้วแฮะอ่ะช่างมันเถอะ
ฉันต้องดมกลิ่นด้วยเหรอ นายรู้ไหมฉันได้กลิ่นอะไรตอนนี้ขยะไง เออเหรอบางทีมันอาจจะเป็นวันเก็บขยะก็ได้นะหมายความว่าเขาจะมาเก็บของนายนั่นแหละ ขยะฉันเหรอ ใช่ เรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยฉันพูดถึงมันดูเหมือนว่านายไม่รู้วิธีการเล่นสเก็ตบอร์ดเลย ฉันสงสัยนายอยู่แป๊บนึงแต่มันเห็นได้ชัดจากปฏิกิริยาแรกเลยว่านายเล่นสเก็ตบอร์ดได้จริงๆมาเร็วสอนให้ฉันหน่อย และนี่เรียกว่าท่าลอยกลางอากาศใช่และเทคนิคต่อไปเรียกว่าเครื่องโดดหลังเข้าโรงพยาบาลทำไมถึงเรียกว่าเข้าโรงพยาบาลล่ะ ใช่ต่อกันด้วยท่าต่อไปเรียกว่า
โอเคถ้ากลับมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนเอาอันนี้ไปอันนี้แล้วก็จะมีอันที่ให้คนเนี่ยเลือกว่าจะซื้ออันไหนก็คืออันนี้ก็ได้หรือจะเป็นอันนี้อันนี้คือเป็นเครื่อง Time Machine นะครับอันด้านล่างสุดแต่อันเนี้ยจะเป็นการสุ่มโลก อ่ะแล้วผมจะลองอันนี้ก่อนโอเคมีแค่นี้แหละ บาย